ครับสนุกดุเดือดเข้มข้นเร้าใจทั้งสามไฟต์นะครับยางดำชนะสองแพ้หนึ่งครับ ไฟต์แรกยางดำชนะคะแนนไฟต์ที่สองยางดำแพ้คะแนนครับแล้วก็ไฟต์ล่าสุดที่ชกกันนะครับทางด้านของยางดำชนะน็อกยกสี่ครับ แต่ว่าตอนนี้ยางดำนะครับ ย้ายมาอยู่ในสังกัดของค่ายมวยจิตเมืองนนท์เรียบร้อยนะครับมาอยู่ในชายคาของค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับก่อนหน้านี้ชายสอทอเหี่ยวบางแสนนะครับสำหรับยางดำ ยางดำครับดาวดังวัย ยี่สิบสี่ ปีจากท่าสองยางจังหวัดตากครับมีคุณสมจิตแว่นแก้วและก็ซอเอเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ เฉลิมพลนะครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับตอนนี้ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ครับ ไฟต์ที่สี่ของทั้งคู่นะครับ บินลาดินแสงมรกต ยี่สิบสาม ปีจาก โนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ มี คุณท็อปแสงมรกตนะครับหรือว่าคุณประกาศิษย์อมานันต์ครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกต อ้วนสไนเปอร์นะครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับนี่คือประวัติและก็โปรไฟล์คร่าวๆย่อๆของคู่เอกของเราในวันนี้ครับ
อ่ะสจเอกปราจีนนะครับดูอยู่ฮะหน้าจอ พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหก เพิ่งจะครบรอบวันคล้ายวันเกิดมาเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาครับสำหรับสจเอก เพื่อนพ้องน้องพี่ไปร่วมงานอวยพรกันครับข้างเลยครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุนครับไม่ว่าจะเป็นยากุมารตรากาไก่ และก็ยาพรยาเป่าคอตรากาไก่นะครับโดยแพทย์หญิงณัฐภานีทัศนพงศ์ครับ โคคาโคล่าหาดทิพย์บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชน อาโมจินเยลครับบรรเทาการแสบร้อนกลางอก ขาวบอยช็อต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผสมสารสกัดใบกระท่อม กาแฟตราคอฟฟี่ฟาร์มอร่อยเข้มเต็มรสกาแฟชุมพร ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขิงตราหมอเสงโดยคุณวิเศษแสงสุริยฉัตร คอนดี้พลัสโดยบริษัทรอยัลดีไทยแลนด์จำกัด เหลียงเซิน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงร่างกายไม่เป็นสองครองใจชาย เจนี่ฟู้ดเคียงข้างสุขภาพคุณมากว่า ยี่สิบ ปี โสมโมทีและเครื่องดื่ม เจ เอส ดี ตราโสมสกัด ตราโสมเกาหลีตังกุยจับและเครื่องดื่มโสมโมทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคานิทีน ยาแผ่นตราเสือสิบเอ็ดตัวแล้วก็ยาดองเหล้าเสือสิบเอ็ดตัวชนิดน้ำ ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่ง โตโยต้าเคมอเตอร์ จิวเจิ้งปูเซนเจียวหนัง และแอนตาซิน
ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านแหละครับที่ทำให้ท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยได้ดูคู่มวยดีๆแบบนี้กันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะครับ ทุกวันอาทิตย์เราเจอกันครับออกสตาร์ทกันตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีครับ พี พี ที วี เอช ดี ช่องหมายเลขสามสิบหกเสิร์ฟความมันกันจากสนามมวยจิตเมืองนนท์หยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมแห่งนี้ครับสัปดาห์หน้าสงกรานต์กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ อาทิตย์ที่สิบสี่เมษายนครับมาดูไก่ป่ากับทางด้านของน้องบิวครับ แล้วก็อสูรน้อยกับหลานย่าแก้วเพชรพยัคฆ์กับภูดาวครับ แล้วก็จะเปิดหัวด้วย วี ไอ พี จักรขยี้กับเมาคีเล็กออูดอุดรครับนี่คือคู่มวยของมวยดีวิถีไทยของเราในสัปดาห์หน้าหมดยกที่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับ ครับเจอกันที่โรงเรียนชุมชนบ้านนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับพี่พรยะลานะครับฝากประชาสัมพันธ์มาแล้วก็ท่านนายกสมชาติเดชดอนส เมจิรัชยาครับผอ.นิยมกิจหนองสวงป่าเลาฮาเล่ครับขอเชิญชมนะครับศึกราชสีห์เมืองโคราชครับร่วมกับสยิ่งเจริญการช่างในวันเสาร์ที่สิบสามเมษายนนี้ครับ เจอกันที่สนามมวยเวทีมวยชั่วคราววัดหนองยารักอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับไปดูคู่มวยดีๆดังๆครับข้างครับสิงห์ทองกับฝนพันล้าน สาม เอ กับสิทธิชัยดีนำใส่กับยอดสนั่นนะครับ
มาดูต่อครับยกสองคู่เอกยางดำเจอกับบินลาดินภาคสี่ ยางดำเดินเปิดเกมเข้าหานะครับนี่ไปชกสามยกมา สามสี่ไฟติดต่อกันมาแล้วนะครับยางดำครับ วันนี้กลับมาเคาะสนิมห้ายก เป็นนักชกกะเหรี่ยงขาวเผ่าปะปะกยอนะครับ ที่ท่าสองยางครับนักสู้ชีวิตอีกคนหนึ่งครับ
นั่นแหละครับยางดำสตเหี่ยวบางแสนนะครับหรือว่าชัดเจนพุ่มมันม่วงครับ ก่อนหน้านี้อยู่กับท่านรองสุขทัศน์ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านสทเหี่ยวบางแสนนะครับภาสกรนอมหวน โชติบางแสนนะครับพรพิมพ์ไทยก็ในทีมงานแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ส่งไม้ต่อมาให้อยู่ในความดูแลของคุณสมจิตแว่นแก้วและก็ซอเอครับ เพื่อที่จะไปลุยวันลุมพินีมาครับที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าไปลุยที่วันลุมพินีมาสี่ไฟติดๆแล้วนะครับได้อัดฉีดบ้างยัง
อ้าวนี่เลยครับมาลุ้นบนเวทีเลย
แพ้แพ้ แพ้ก็ได้สามแสนห้า
อ้าว
อ่ายางดำเคยทำมาแล้วนะครับ
นี่เลยครับ ไฟแดงยางดำน้ำเงินบิลดินนะครับ เอาซัดกันก่อนเลยทีเดียว แล้วก็พระหัสที่สิบแปดเมษายนนะครับมวยการกุศลที่วัดพระธาตุนะครับสิริมงคลแม่ปะนะครับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากมีมวยค่าเชือกด้วยพร้อมมวยไทยนะครับโดยเริ่มเวลาสิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับกำนันทวัฒน์ ธรรมแงะนะครับแล้วก็มูลนิธิพญานอกวินนะครับกำนันสิงห์ธรรมด้วยเอ้าร่วมกันจัดรายการพิเศษพิเศษเลยทีเดียวนะครับเอา
นั่นแหละครับยืนกันใกล้ๆครับ ฟาดหัวตัวเท่ารูปร่างกายเคียงอาวุธมวยคล้ายคลึงครับหนักแรงด้วยกันทั้งคู่เลยครับแข้งขวามัดขวามาแล้วครับทางด้านของบินลาดินนะ ชื่อนี้มีหนึ่งเดียวครับในวงการมวยเมืองไทยแล้วครับบินลาดินแสงมรกต หรือว่าสิทธิชาตรีครับ อ่าเนี่ยครับยางดำ หนักแรงเหมือนกันแต่ว่าโดนแข้งขวาก่อนเลยครับอ่าวงในไล่แขนตั้งแขนเอาไว้ครับ โอ้โหนี่แค่ยกที่สองเท่านั้นครับของหนักของแรงของจริงมาแล้วครับ
ไม่มีออมครับใส่กันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอาวุธความหนักหน่วงครับ อยู่ที่จังหวะเท่านั้นเอง พยายามสืบเท้าเข้าหาครับยางดำครับ ไม่ชัวร์ก็ไม่ออกครับ ยังไม่มีแค่ความถี่เท่านั้นเองครับ อ่าขยับเข้าไปครับบิลาดินแทงซ้ายไปก่อน สับศอกครับอ้าวต่างคนต่างโดนครับ
อืมนั่นแหละครับคิดเหมือนกันออกพร้อมกันแล้วครับใจตรงกันเลยครับ เพียงแต่ว่าเนี่ยครับยังไม่มีอ้าวเนี่ยครับพูดยังไม่ทันครับแตกไหมครับทางด้านของบินลาดินแม่เดี๋ยวกล้องจะซูมไม่เห็นใกล้ๆแตกแล้วครับดูเหมือนว่าน่าจะแตกแล้วครับพักก่อนเดี๋ยวกลับมาครับธรรมันมาครับร่วมกับปาลอฮาเล่จัดศึกราชสีห์เมืองโคราช ในวันสงกรานต์แล้วครับวันเสาร์ที่สิบสามเมษายนนี้ที่สนามมวยเวทีมวยชั่วคราววัดหนองยารัก อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับไปดูสามเอกับสิทธิชัยสิงห์ทองกับผลพันล้านดินดำกับทางด้านของยอดสนั่นครับแล้วก็มีเข่าซ้ายนะกับมนไฟด้วยครับนี่คือรายการมวยนัดดีที่น่าสนใจนะครับ กลับบ้านก็ไปให้กำลังใจครับศึกราชสีห์เมืองย่าโมนะครับเมืองโคราชครับ ตามต่อครับบนเวทีมีตำหนิเสร็จแล้วครับทางด้านของบินลาดินนะครับยกที่ผ่านมา ไปบวกศอกแรกกับทางด้านของยางดำแล้วครับแล้วถึงแตกนะครับแต่ว่ายังโชคดีที่เลือดไม่เยอะนะครับ
เดินเปิดเกมเข้าหานะครับ ยางดำฮุกซ้ายครับบิลาดินครับเข่าขวาของยางดำครับ แข้งขวาสับศอกซ้ายครับพยายามจะเรียกเลือดคืนบ้างครับบิลาดินครับ เอาฮุกซ้ายครับ ยางดำกดแขนเอาไว้แม่ก็ยังนิ่งนะครับทางด้านของยางดำครับ เอาละครับแยกออกมาครับ
เอาขยับไปอีก นี่แหละครับอุทัยทัพอาสาดรช้างด้วยนะชูชีพตรีโภคาเอาติดไป พี่สมพรแก้วทัศมีโชติติดไปโอ้โห ลุ้นเลย นี่ ขยับไป ติดไปนี่แม่ต่อยได้เสียเลยนะครับ บิลดินน้ำเงินฝ่ายแดงยางดำเอ้าโดนขวาของบิลดินอีกว่าฟันไปฟันมา
อืมนั่นแหละครับโกน้อยปืนรัตนาครับลุ้นอยู่หน้าจอทีวีบอกว่าต่อยกันดีมากๆครับ อ่าตามต่อครับ ท่านผู้ชมที่รับชมการถ่ายทอดสดอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับ ถึงแม้ว่าทางด้านของบินลาดินจะมีแผลแตกขยับเข้าไปยางดำแข้งซ้ายหน้า ยืนกันใกล้ๆนะครับไม่มีใครหนีใครครับเจอกันมาสี่ไฟน่าจะรู้ทางกันเป็นอย่างดีแล้วครับ
โยนเข่าขวาครับยางดำครับ หาเหลี่ยมตีครับ ก็ยังครับยังตีกันไม่ถนัดครับ หนักไปที่วงนอก ยางดำเดิน ก็ ขยับต่อครับ ถีบขวา บิลาดิน ออกไม่ออกครับออกไม่ออกครับง้างง้างยึกยักเอาแข้งขวาสวยเลยครับ เอาเจอศอกขวามาศอกขวาคืน แข้งขวาเกี่ยวแล้วคืนขวาครับ <laughs> เข้มข้นแล้วนะครับทวีความเข้มข้นขึ้นตามลำดับแล้วครับตอนนี้
เอาชกกัน
โอ้ต้องบอกว่าทันกันดีเหลือเกินครับ อ่า เนี่ยครับ อาจจะออกกันไม่เยอะแล้วครับแต่ว่าออกมาแต่ละครั้งแต่ละทีนะครับเนี่ยครับหนักๆแรงๆแข้งขวาของบินลาดินเตะแล้วถอยออกมา อ่ายางดำค่อยๆขยับเข้าหาค่อยๆคืบแล้วนะครับ อย่าพลีพรามอย่าทะเลอะทะล่าครับแข้งซ้ายหน้านำไปก่อนครับ อ่า รอจังหวะแล้วครับรอด้วยความใจเย็นแข้งขวาอุ้ย เสียงดังมาถึงนี่เลยครับ
อ้าวติดไปเลือดไหลมาเป็นทางแล้วนะครับ ใต้ตาซ้าย ล็อกไว้หมดยก
ลังครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับรายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านเลยครับนายกชายเดชอิดขาวทองคุณไพเจนมากสุวรรณนะครับพันตำรวจโทสาครทองมุนีคุณชาคริตรองสวัสดิ์หรือว่าช่างปืนครับสสศักดิ์สิทธิ์ ท่านพันตำรวจเอกธนวัฒน์เสงซุยครับแล้วก็ช้างนครศรีเปิ้ลนครศรีครับนี่คือผู้สนับสนุนของศึกรวมใจเพื่อนการกุศลนะครับ
อ้าวมาลุ้นบนเวทีต่อไฟแดงยางดำน้ำเงินบิลาดินนะครับโอ้โหต่อยกันได้เสียเลยอ่ะเฮฮาปาร์ตี้ตลอดอ้าววันนี้ทั้งอุทัยทัพภาษาชูชีพด้วยนะสมพรดรช้างด้วยอ้าวลุ้นรายการนี้สจเอกสจอ้าวลุ้นมา
ขยับเดินนะครับถีบเอาไว้ครับเตะขวาครับยางดำเตะขวาโต้จากบิลาดิน อาวุธนี่ถึงดีเหลือเกินครับ ขยับเข้าไปครับดักแทงซ้ายครับบิลาดิน พยายามจะเด้งตีไม่เข้าเป้าอาจจะเด้งตีก็โดนยกซ้ายบังครับ
นั่นแหละครับถึงมากๆอย่างที่ป๋องเรียนไปครับถึงอาวุธถึงใจนะครับ สามยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าหลายตลบไปแล้วครับเดี๋ยวดูนะครับว่ายกนี้จะกี่ตลบขยับเข้าไปอย่างดำแข้งซ้ายหน้าเอาละครับติดถึงตัวตลอดเวลาครับบิลาดิน บางแข้งซ้ายได้ครับช็อตนี้ครับอ่าคืนด้วยแข้งซ้าย ปลายหน้าขวางหน้าครับเข่าขวาเสียบเข้าไป อ่าวงในบ้างครับดูที่วงในบ้างเอาละครับมาโอ้โหดูนะครับ คนหนึ่งตีเข่าอีกคนหนึ่งสับศอกแล้วดันออกไป
เอาติดตลอด ยางดำเดินอีก บิลดินตั้งตั้งแล้วอ้าวล็อกไว้ฝ่าโอ้โหฟันดอกนี้กระจายกระจายแต่ยังไม่ลงนะครับ
โอ้โหสับมาสับคืนครับก่อนหน้านั้นก็งัดศอกซ้ายสวยครับบิลาดินครับแล้วมาเจอศอกขวาคืนบ้าง หมุนอยู่ครับหมุนอยู่ตีเข่าขวาครับบิลาดินครับ แล้วก็ซ้ายของยางดำครับอ้าวแยกออกมาครับชูชาติเก้าขีดโอ้เข้มข้นเหลือเกินครับคู่นี้ขยับเดินเข้าหาต่อครับขยับเดินเข้าหาต่อครับดักแทงซ้ายครับจะสับศอกไม่ได้ครับเตะขวาได้เตะขวาคืนเอาศอกขวาไปเจอเข่าขวาโต้โอ้ทันกันทันกันอยู่
อ่าสุดๆไปเลยครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมถึงมีไฟที่สี่นี่คือคำตอบครับ แผลแตกยังอยู่นะครับ แตกจริงเย็บจริงจ่ายจริงครับสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทครับเดี๋ยวมีให้แน่นอนครับจากแอนตัสซินนะครับอ่า โอ้โหลุ้นกันระทึกทีเดียวครับคู่ HIGHLIGHT ของเราในวันนี้แล้วครับ
เอาชนอีก ยางดำติดอีก ดับเครื่องชน เลดินแตกด้วยนะครับ แตกแล้วไม่ได้ไม่มีปัญหาใต้ตาเอาขวามาซ้ายไป ยางดำมากระนำเลย ศอกลูกเดียวเลยนะครับ ยังไม่มีตำหนิยางดำเอาฟันไปแทงไป แม่บุกหนักยางดำเอาบิลดิน บิลดินต้องเล่นเชิงให้ได้นะครับออกไป ยางดำติดตลอดเอาแทงมาขวาโอ้โหลูกนี้ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
อืมได้แข้งขวาครับยางดำครับ เอาละขยับไปถีบซ้ายเอาไว้ครับบิลาดินเตะซ้ายได้หมัดขวาของยางดำแล้วเตะขวาวืดครับ หมดยกพอดีเลย
ครับตามต่อเลยครับ
ยางดำเดินเหมือนเดิมนะครับบิลาดินรอดักโต้ครับเอาแข้งมาคืนแข้ง ตัดล่างตัดล่างขวามาเจอขวาของบิลาดินครับเกี่ยวแล้วดันเททิ้งไป ขยับเดินต่อครับยางดำครับ ถีบขวาครับบิลาดินเดินโดนซ้ายเจอขวาโต้ แข้งขวาไปครับแล้วเข้าไปจับจับแทงขวาขวาราคาเข่าขวาของบิลาดินครับพลิกมาตีเข่าขวาครับเจอแข้งขวาขวาคืนไม่โดนครับ
เอาติดอีก โยกไป ไฟแดงยางดำน้ำเงินบิลดินมายังวัดใจวัดดวงกันอยู่นะครับ ยังไม่ไปเอาซ้ายไปเอาขวามา แม่เตะแล้วล็อกแข้งไว้เลยเอาติดไปกรรมการชูชาติแกะแยก
โอ้โหมาถึงตรงนี้นะครับท่านผู้ชมลุ้นกันระทึกเลยครับช็อตต่อช็อตนาทีต่อนาทีครับ ใครแพ้ใครชนะไม่รู้ครับแต่ว่าสู้กันได้ใจท่านผู้ชมดีเหลือเกินครับนี่คือผลงานที่ยอดเยี่ยมของทั้งคู่นะครับ ทั้งยางดำแล้วก็บินลาดินหลุดเจอแข้งขวาครับจังหวะสองดอกนี้ โอ้โหเนี่ยครับ มาถึงตรงนี้ใครพลาดใครหลุดใครหลวมนี่ส่งถึงผลการแข่งขันได้เลยครับ
โอ้ไปเตะหลุดนะครับยางดำครับแข้งขวาของบิลาดินสวยเลยครับ เอาละครับช่วงท้ายๆครับเอาแข้งซ้ายปลายปลายเท้าขวาได้เจอขวาคืนครับ จับเอาไว้แล้วก็ยกขวาบังครับ กรรมการชูชาติเก้าจิตมาแยก
อ่ะ อ่าตอนนี้เช็คเรตติ้งกันแล้วครับ โอ้โห ต่างฝ่ายต่างมั่นใจในผลงานของตัวเองนะครับ อ่าโยนภาระ ความกดดันให้กับทางด้านของกรรมการให้คะแนนด้านล่างสามท่านแล้วครับเดี๋ยวดูนะครับว่าจะออกข้างไหนอย่างไรครับ โอ้ยังมีเวลาครับหนึ่งนาทีเศษๆนะครับหนึ่งนาทีเศษๆครับเดี๋ยวดูนะครับว่าจะมีช็อตสวยๆให้ติดตามอีกหรือไม่ครับ โอ้โหดูนะครับทางด้านของบินลาดินครับเลือดในไหลซิบๆแต่ว่าเนี่ยครับนี่คือชีวิตของการเป็นนักมวยการเป็นนักสู้นะครับ แต่ขนาดไหนก็ต้องเก็บอาการเอาไว้ก่อนครับ
เตะหลุดนะครับแม่หลุดเหมือนกันครับบิลาดินโอ้โห ต่างคนต่างโบกไม่ให้เข้าแล้วนะครับ ท็อปแสงมรกตก็บอกไม่ต้องเข้าแล้วน้อง อ้าวแข้งขวามาติดครับ ยางดำก็มั่นใจครับ บิลาดินก็มั่นใจ แข้งแข้งมาคืนแข้งไม่เข้ามาก็ต่างครับต่างคนต่างตีครับเหน็บขวาไปอีกทีหนึ่งครับบิลาดินครับ
อืมนั่นครับ นี่คือคู่มวยคุณภาพนะครับของมวยดีวิถีไทยของเราในวันนี้ครับ และเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาดูไก่ป่ากับน้องบิวนะครับอสูรน้อยกับหลานย่าแก้วแล้วก็เพชรพยัคฆ์กับภูดาวครับ วี ไอ พี กับมอควีเล็กอยู่ที่ไหนก็ดูได้ครับหลากหลายช่องทางในการติดตามรับชมเลยครับ นอกเหนือจาก พี พี ที วี เอช ดี ช่องหมายเลขสามสิบหกแล้ว Facebook Fanpage ของค่ายมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ YouTube Channel ของ จิตเมืองนนท์ยิมไลฟ์ก็เข้าไป search แล้วก็ดูได้ครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ไว้เลยครับช่องทางในการติดตามรับชม เวลานี้ต้องบอกว่าสะดวกมากๆครับเอาละครับหมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหไฟที่สี่นี่ก็ไม่สร้างความผิดหวังให้กับท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยแล้วครับ เดี๋ยวรอนะครับ รอการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับสักครู่เดียวครับ ออกข้างไหนครับให้คะแนนด้านล่างสามท่านคู่นี้นำเกิงมีศาสตร์พงศักดิ์แป้นละม่อมแล้วก็วรชิตเชื่อมชื่นนะครับบนเวทีผู้ชี้ขาดชูชาติเก้ากิจครับ รวมคะแนนแล้วก็ไปทางไหนครับชูมือให้กับทางด้านของบินลาดินแสงมรกตครับ โอ้โหต้องบอกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบห้าตลบไปเลยครับไฟที่สี่ครับเอาละครับตอนนี้จากการชกกันสี่